ในยุคดิจิตอลที่ทุกคนสามารถแบ่งปันชีวิตประจำวันผ่านโซเชียลมีเดียได้อย่างอิสระ การเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไปก็อาจจะนำมาซึ่งภัยอันตรายที่คาดไม่ถึงได้ เช่นเดียวกับพิมพ์ หญิงสาวหน้าตาสะสวยที่มักจะอัปเดตชีวิตประจำวันของเธอ ลงบนสื่อโซเชียลอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายเซลฟี่สวยๆ หรือข้อมูลส่วนตัวต่างๆ รวมถึงวันเดือนปีเกิดที่เธอตั้งใจเปิดเผยออกมา และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้ เรื่องเล่าท่านเจ้าคุณขอเสนอในเรื่อง ร่างเงาในฝันเสียงกระซิบแห่งความมืด ช่วงนี้พิมพ์รู้สึกมีความผิดปกติบางอย่างในชีวิต เธอฝันเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ในฝันผู้ชายคนนั้นแฝงไปด้วยความน่ากลัวอยู่บ่อยครั้ง และเธอก็เริ่มรู้สึกเหมือนมีคนเฝ้ามองเธออยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งในยามค่ำคืน โดยในตอนกลางคืนเธอจะนอนไม่หลับ หลับหลับตื่นตื่นอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอเองเป็นคนที่นอนหลับง่ายมาโดยตลอด โดยในคืนนั้น เธอก็ได้ฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาหาเธอ แล้วมาสารภาพรักกับเธอ ผู้ชายคนนี้เธอไม่รู้จักมาก่อนเลยในชีวิต ในฝันเธอไม่รับรักผู้ชายคนนั้น ทำให้ชายคนนั้นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ และตรงเข้ามาหมายจะทำร้ายเธอ โดยที่เธอปัดป้องผู้ชายคนนั้นอย่างเต็มกำลัง แล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อฝันเห็นครั้งแรก เธอก็ไม่ได้ติดใจอะไร คิดเพียงแต่ว่าเป็นเพียงแค่ฝันร้ายก็เท่านั้น แต่ในความน่ากลัวทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อพิมพ์เห็นเงาประหลาดในห้องนอนของตัวเอง และได้ยินเสียงหัวเราะลอยออกมาเมื่อเธอนอนอยู่ในห้องนอนของเธอ และในค่ำคืนนั้นเอง เธอก็ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมา โดยในฝันผู้หญิงคนนั้นได้บอกกับพิมพ์ว่าจะพาเธอไปหาผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้านายของมัน โดยที่มันบอกว่าเจ้านายของมันนั้นชื่อต้น พอหญิงสาวได้ยินเพียงเท่านั้น พิมพ์ก็ตกใจตื่นขึ้นมาทันที แต่เรื่องราวก็ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านั้น เพราะตอนนี้สิ่งที่พิมพ์เห็น เธอเห็นเงาร่างดำร่างหนึ่งอยู่ที่ปลายเตียงของเธอ คราวนี้มันไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไปแล้ว เธอเห็นผู้หญิงเมื่อสักครู่ที่คุยอยู่กับเธอในฝัน ตอนนี้กลายมายืนอยู่ที่ปลายเตียงของเธอแล้วแสยะยิ้มให้เธอ พิมพ์ตกใจกลัว ได้แต่กรีดเสียงร้องออกมาดังลั่น และด้วยเสียงกรีดร้องของเธอนั่นเองทำให้พ่อและแม่ของเธอรีบวิ่งเข้ามาหาเธอที่ห้องนอนโดยทันที โดยที่เธอพยายามจะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้กับคนรอบข้างฟังแต่กลับไม่มีใครเชื่อเธอเลยพวกเขาคิดเพียงว่าพิมพ์แค่ฝันและก็จินตนาการไปเองเพราะตอนที่พ่อและแม่เข้ามาในห้องปรากฏว่าไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรเลยอยู่ในห้องทั้งสิ้นต่อมาไม่นานก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นอีกนั่นก็คือใบหน้าของหญิงสาวหมองคล้ำลงอย่างเห็นได้ชัด พ่อและแม่ของสาวเจ้าเองก็ทักออกมาด้วยตัวเองเพราะตอนนี้สง่าราศีของเธอที่เคยดูสวยงามกลับกลายเป็นว่าใบหน้าและขอบตาของเธอดำคล้ำลงอย่างเห็นได้ชัดและนิสัยสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปของพิมพ์ก็คือเธอชอบพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งออกมาก็คือพี่ต้น และบางครั้งพิมพ์เองก็เหมือนกับคนที่พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองในบางขณะโดยในบางโอกาสเธอก็กลับมาพูดกับพ่อแม่ของเธออีกว่าบางทีเธอก็รู้สึกคิดถึงคนที่ชื่อต้นทั้งๆที่พิมพ์เองก็ไม่ได้รู้จักมักคุ้นกับต้นเลยแต่ว่าในสื่อโซเชียลเองมีคนที่มาขอแอดเธอเป็นเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเธอเองก็ไม่ได้รู้จักมักคุ้นอะไรทั้งสิ้นและคนคนนั้นก็ชื่อต้นและเธอเองก็บอกว่า เธอก็มีความรู้สึกรักต้นลึกๆอยู่ในใจซึ่งตัวเธอเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเรียกได้ว่าตอนนี้เธอยังพอมีสติอยู่บ้างแต่ความรู้สึกของเธอมันช่างย้อนแย้งกลับไปกลับมาเสียเหลือเกินเมื่อพ่อได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกใจไม่ดีเนื่องจากเมื่อปะติดปะต่อเรื่องราวที่พิมพ์เคยเล่าให้พ่อกับแม่ฟังในครั้งก่อนตอนที่ฝันร้ายฝันเห็นผีในห้องนอนตอนนั้นได้ พ่อและแม่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับเรื่องนี้แต่ตอนนี้เมื่อปะติดปะต่อเรื่องราวและอาการที่ผิดปกติของลูกสาวที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลพ่อจึงตัดสินใจพาพิมพ์ไปหาคนทรงคนหนึ่งที่พ่อรู้จักและขึ้นชื่อลือชาในเรื่องเวทมนต์ดำ ไม่รอช้าสามคนพ่อแม่ลูกจึงได้ตรงไปหาคนทรงคนนี้ที่พ่อรู้จักโดยทันทีเมื่อไปถึงตำหนักทรงแล้วปรากฏว่าลูกสาวคือเจ้าพิมพ์มีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปโดยมีอาการฟึดฟัดขึ้นมา พิมพ์ไม่ยอมเข้าไปในตำหนักของอาจารย์กวงทั้งที่ก่อนหน้านี้เองทั้งสามคนก็เห็นด้วยที่จะมาตำหนักของอาจารย์กวงคนนี้แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้พิมพ์ไม่เป็นตัวของตัวเองอีกแล้วเจ้าตัวพยายามขัดขืนไม่ยอมเข้าตำหนักแต่อย่างใดเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นลูกศิษย์ของอาจารย์กวงก็ได้เข้ามาช่วยหิ้วปีกสาวพิมพ์เข้าไปในตำหนักโดยทันที เมื่อเข้าไปอยู่ในตำหนักของอาจารย์กวงปรากฏว่าหญิงสาวแต่เดิมที่เป็นคนเรียบร้อยตอนนี้กลับกลายเป็นว่าด่าทุกคนไม่เลือกหน้าแม้กระทั่งพ่อและแม่ของเธอเองเมื่อพ่อและแม่ปลอบเธอว่าไม่เป็นไรแล้วลูกเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยลูกได้หญิงสาวหันมามองตาขวางแล้วกัดตวาดใส่แม่ของเธอว่าใครเป็นลูกมึงกูไม่ใช่ลูกของมึงทำเอาพ่อและแม่หญิงสาวตกใจอึ้งไปตามกันเมื่อพ่อได้สติจึงบอกเรื่องราวทั้งหมดให้กับอาจารย์เมื่ออาจารย์ทราบเรื่องก็พยักหน้าแล้วหลังจากนั้นก็ให้พ่อและแม่จับตัวหญิงสาวเอาไว้อาจารย์จะลดน้ำมนต์ให้ทันทีที่น้ำมนต์โดนตัวสาวพิมพ์ปรากฏว่าสาวพิมพ์ร้องออกมาอย่างโหยหวนชนิดเรียกว่าเหมือนเจ็บปวดอย่างไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบทั้งที่พ่อและแม่ที่จับตัวลูกตัวเองไว้ก็โดนน้ำมนต์นี้เหมือนกับหญิงสาวเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยทั้งสิ้นยังไม่ทันสิ้นเสียงร้องดีอาจารย์จึงตวาดหญิงสาวกลับไปว่ามึงเป็นใครทำไมต้องมาทำร้ายหญิงสาวคนนี้ด้วย สาวพิมพ์ที่ตอนนี้ไม่ใช่พิมพ์คนเดิมอีกแล้วหันกลับมามองอาจารย์ด้วยตาขวางอย่างอาฆาตแค้นมันไม่ยอมตอบอะไรทั้งสิ้นเมื่ออาจารย์เห็นดังนั้นจึงสาดน้ำมนต์เข้าไปอีกปรากฏว่าเสียงร้องก็พลันโหยหวนขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้มันจึงยอมตอบว่าเจ้านายของมันสั่งให้มันทำให้มัน นำตัวหญิงสาวนี้กลับไปหาชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าต้นให้ได้อาจารย์จึงบอกกับวิญญาณที่สิงอยู่ในตัวหญิงสาวว่ามึงไม่ได้มีความแค้นอะไรกับเขาเป็นการส่วนตัวใช่ไหมแล้วมึงจะทำเพื่ออะไรฝ่ายวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในตัวหญิงสาวก็สวนกลับมาทันควันว่ากูไม่ได้แค้นอะไรกับอีนี่เลย แต่จะทำยังไงได้เล่าเมื่อเจ้านายของกูมันบังคับกูให้ทำอย่างนี้ถ้าไม่ทำกูก็จะโดนลงโทษเหมือนกับที่ตอนนี้มึงทำอยู่กับกูเหมือนกันฝ่ายอาจารย์กวงเองตอนนี้พยักหน้ารับรู้แล้วว่าไอ้วิญญาณตนนี้มันทำตามคำสั่งของเจ้านายของมันที่ไปรับเงินจากไอ้ต้นมาเพื่อที่จะนำตัวหญิงสาวคนนี้คือเจ้าพิมพ์ไปหาไอ้ต้นให้ได้เมื่อเห็นดังนั้นอาจารย์กวงจึงบอกกับวิญญาณที่สิงอยู่กับหญิงพิมพ์ว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเราจะปลดปล่อยวิญญาณของเจ้าให้เป็นอิสระ จากการจองจำของเจ้านายเจ้าโดยให้เจ้าถือว่าสิ่งที่เราทำกับเจ้าเมื่อสักครู่นี้เป็นการเจ้ากันไปก็แล้วกันไม่มีการอาฆาตมาร้ายต่อกันอีกเจ้าจะรับปากได้หรือไม่ทันทีที่สิ้นเสียงของอาจารย์กวง เสียงของวิญญาณตัวนั้นก็ตอบออกมาทันทีว่าถ้ามึงปล่อยกูออกไป จากการจองจำของไอ้หมอผีเวรนั้นได้เราถือว่าไม่มีความแค้นใดๆต่อกันเพราะกูเองก็ไม่มีความสุขที่อยู่กับไอ้หมอผีเวรนั่นเหมือนกัน และมันชอบบังคับให้กูทำในสิ่งที่กูไม่อยากทำเลยแม้แต่น้อยกลับจะขอบใจมึงซะอีกที่ช่วยกูให้ปลดปล่อยกูเป็นอิสระสักทีไม่ต้องมาทำบาปทำกรรมอย่างนี้เพราะกูก็มีสิ่งที่อยากจะทำเหมือนกันคือกูอยากจะกลับไปล้างแค้นไอ้สองตัวนั่นที่มันจับดวงวิญญาณกูกักขังมาแสนนานที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้กูต้องมาทำงานสร้างบาปสร้างกรรมอย่างนี้ไอ้วิญญาณนั่นบัดนี้ได้อาฆาตแค้นหมอผีที่บังคับและจองจำดวงวิญญาณของมัน และอีกหนึ่งตัวที่มันพูดถึงนั่นก็หมายถึงไอ้ต้นนั่นเองที่เป็นนายจ้างซึ่งว่าจ้างไอ้หมอผีคนนั้นให้มาทำการเช่นนี้นั่นเองเมื่ออาจารย์กวงได้รับฟังคำมั่นสัญญาเช่นนั้นก็บริกรรมคาถาแล้วทำการปลดปล่อยให้ดวงวิญญาณดวงนั้นเป็นอิสระโดยทันทีเมื่อสิ้นเสียงบริกรรมของอาจารย์และเป่าพรวดลงไปที่ร่างของหญิงสาวปรากฏว่าหญิงสาวเกิดอาการกระตุกเล็กน้อยแล้วก็เป็นลมหมดสติไปโดยสักพักก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาในตอนนี้ปรากฏว่าหญิงสาวดูอ่อนแรงแต่ได้สติมากขึ้นสายตาที่เคยมองขวางเหมือนจะก้าวร้าวตอนนี้ก็กลับกลายเป็นสายตาที่อ่อนโยนเหมือนปกติดังที่เคยเป็นมาเมื่อเห็นดังนั้นพ่อแม่ของหญิงสาวจึงถามขึ้นว่าลูกเป็นอย่างไรบ้างฝ่ายพิมพ์จึงได้ตอบว่าหนูแค่รู้สึกอ่อนเพลียค่ะและเหตุการณ์ทั้งหมดหนูรู้หนูเห็นค่ะแต่ไม่สามารถบังคับตัวเองได้เลยเหมือนมีคนบังคับให้หนูคอยพูดคอยทำในสิ่งที่หนูไม่ได้ตั้งใจจะทำเลยค่ะฝ่ายอาจารย์กวงเมื่อได้ยินดังนั้นก็บอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วล่ะหนูหมดทุกข์หมดโศกแล้ววิญญาณที่ไม่ดีก็ได้ไปแล้วมันจะไม่กลับมาอีกแต่ช่วงนี้ขอให้หนูสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะ เพราะบทสวดมนต์จะทำให้บรรยากาศที่ไม่ดีนั้นจางหายไปเอง เนื่องจากวิญญาณพวกนี้เปรียบเสมือนกับความดำมืดแต่การสวดมนต์เปรียบเหมือนกับแสงสว่างความโล่งโปร่งสบายเมื่อแสงสว่างบังเกิดขึ้นความดำมืดก็จะจางหายไปเองแต่ถ้ายังไม่สบายใจ ก็ไปวัดใกล้บ้านนี่แหละแล้วขอน้ำมนต์ท่านมาอาบสัก3 วัน 7 วัน พอสบายใจนั่นก็โอเคแล้ว ฝ่ายหญิงสาวจึงถามอาจารย์ขึ้นว่าแล้วมันจะกลับมาอีกไหมคะอาจารย์ อาจารย์จึงตอบว่า มันคงไม่กลับมาอีกแล้วแหละ เพราะดวงวิญญาณได้ถูกปลดปล่อยไปแล้วแต่ถ้ามันจะแค้นมันก็น่าจะแค้นอาจารย์กวงมากกว่าแหละที่ปลดปล่อยข้ารับใช้ของมันไปถ้ามันจะมาทวงกับอาจารย์ก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกอาจารย์จัดการของอาจารย์เองได้หลังจากนั้นพ่อของพิมพ์ก็ถามว่าแล้วกรณีของลูกสาวกระผมที่ผีเข้าอย่างนี้เนื่องจากมีคนมาว่าจ้างตามที่อาจารย์ได้บอกมามันมาจากสาเหตุอะไรอะครับอาจารย์จึงบอกว่าเราน่ะเห็นเคสนี้มาพอสมควรเลยทีเดียว เนื่องจากคนสมัยนี้น่ะชอบลงวันเดือนปีเกิดข้อมูลส่วนตัวลงในสื่อสังคมออนไลน์ ทำให้คนที่คิดไม่ดีกับเราน่ะเอาช่องนี้แหละมาทำคุณไสยได้เนื่องจากเวลาทำของพวกนี้ สิ่งที่พ่อมดหมอผีทั้งหลายจะใช้ก็ใช้ชื่อนามสกุลรูปถ่ายวันเดือนปีเกิดของเจ้าตัวนั่นแหละตอนนี้สาวพิมพ์รู้โดยทันทีว่าเพราะตัวเธอเองนี่แหละระบุสถานะในสื่อออนไลน์สังคมทั้งหลายครบถ้วนทุกกระบวนความตามที่อาจารย์กวงบอกมาตั้งแต่ต้นหนำซ้ำยังมีประวัติตั้งแต่โรงเรียนที่เรียนตั้งแต่อนุบาลเลยด้วยซ้ำซึ่งเธอเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าการกระทำของเธอนี้จะเป็นเหตุให้คนที่ไม่ดีมาฉวยโอกาสทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรได้ตอนนี้หญิงสาวรู้แล้วว่าบางครั้งข้อมูลส่วนตัวของเราก็ไม่ควรที่จะเปิดเผยออกไปให้ทุกคนได้รับรู้เนื่องจากในหมู่คนมากมายเหล่านั้นบอกไม่ได้ว่าใครบ้างจะเป็นคนไม่ดีที่จะทำเรื่องไม่ดีเหล่านั้นออกมาถึงแม้ครั้งนี้เธอจะไม่โดนวิญญาณร้ายเข้าครอบงำแต่ใครจะไปรู้ว่าอาจจะมีมิจฉาชีพประเภทอื่นๆอีกที่ฉวยเอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำในสิ่งที่เลวร้ายก็เป็นไปได้และเรื่องราวทั้งหมดที่ท่านเจ้าคุณได้เล่ามาไม่ได้ให้ทุกท่านเชื่อในสิ่งที่ลี้ลับงมงายแต่อย่างใด แต่อยากจะให้เป็นกรณีศึกษาตัวอย่างที่เกิดขึ้นเนื่องจากปัจจุบัน สื่อโซเชียลหรือสื่อสังคมออนไลน์แพร่ขยายไปอย่างเป็นวงกว้าง บางครั้งข้อมูลส่วนบุคคลของเราที่ควรเก็บไว้เป็นข้อมูลส่วนตัว แต่กลับกลายเป็นว่าได้เผยแพร่เป็นสาธารณะให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบ ส่วนพวกมิจฉาชีพทั้งหลายที่หวังจะทำชั่วก็ใช้วิธีนี้แหละ เพื่อที่จะเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเรามาให้จงได้ โดยหวังว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้จะทำให้เพื่อนๆรับรู้ถึงอันตรายในเรื่องข้อมูลส่วนตัวในสื่อสังคมออนไลน์ โดยระวังและเท่าทันกับมัน และนี่คือเรื่องราวเรื่องจริงที่ท่านเจ้าคุณเองได้รับการบอกเล่ามาอีกครั้ง หวังว่าจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เพื่อนๆทั้งหลาย ระวังในเรื่องการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวให้เป็นสาธารณะกันมากยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบ รบกวนกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ